และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในงานเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าโหบรรยากาศดีมากทุกคน
และผู้ที่ได้รับรางวัล Health and Wellness Expert CEO ได้แก่ คุณฝ้ายสดานันท์ทองหนูนุ้ยจากช่อง CEO Factory Thailand เสียงปรบมือรับคุณฝ้ายครับผมนี่ตอบปัญหาลูกค้าได้หมดนะฮะ
วันนี้นะคะฝ้ายกำลังจะเดินทางไปที่สีลมพาร์คค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานค่ะของ TikTok นะคะ ซึ่งเป็นงาน CEO Exclusive Event นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะว่าน่าสนใจขนาดไหนแล้ววันนี้ CEO Factory อ่ะเรามีซีนอะไรบ้างทุกคน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ เจลลี่ผักค่ะทุกคน มันจะคำใหญ่ไปไหม
อ่า
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในงานเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าโหบรรยากาศดีมากทุกคน มีความ glam มีความ luxu นะคะ บรรดาเหล่า CEO เนี่ยต้องบอกว่าหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ ที่อยู่ณที่แห่งนี้ค่ะทุกคนสีลมพาร์คค่ะ เข้ามาเนี่ยนะคะก็จะมีบาร์อาหารนะคะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับประทานกัน แล้วก็จะมีมุมกาแฟด้วยที่สำคัญนะคะ มีbackdrop สำหรับถ่ายรูปนะคะ งานนี้มีบูธถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เวทีโอ้โหบอกเลยว่าเบาๆ แต่แบบมีความหรูหราค่ะ สมกับความเป็น TikTok Thailand จริง ๆ ค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัล Health and Wellness Expert CEO ได้แก่ คุณฝ้ายสดานันท์ทองหนูนุ้ยจากช่อง CEO Factory Thailand เสียงปรบมือรับคุณฝ้ายครับผมนี่ตอบปัญหาลูกค้าได้หมดนะฮะ พูดไปก่อนนะครับทุกคน นี่ขอเรียนเชิญนะครับ นี่นะครับ นี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะรางวัล Health and Wellness Expert CEO สาย Wellness ครับ
รางวัลนี้ค่ะเป็นรางวัลที่รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะทำให้ลูกค้าและผู้ติดตามทุกท่านเนี่ยได้เห็น DNA แบรนด์ของ CEO Factory อย่างแท้จริงค่ะ เพราะนี่คือรางวัล Wellness and Healthy ที่ทาง TikTok Shop เนี่ยมอบให้กับเราค่ะ เพราะเราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ตั้งใจจะเป็นแบรนด์ผู้เชี่ยวชาญ ตั้งใจที่จะเป็นแบรนด์ในการตอบคำถาม ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ความต้องการของลูกค้าเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเสริมผลิตภัณฑ์สารเสริมอาหารเชิงลึกค่ะ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติ และเป็นรางวัลที่ตอกย้ำ DNA แบรนด์ CEO Factory Thailand อย่างแท้จริงค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงาน CEO Exclusive Event ที่ทาง TikTok Thailand เนี่ยเขาจัดให้กับเหล่าบรรดา CEO เนี่ยวันนี้มีมาร่วมงานเนี่ยเกือบ 100 ท่านด้วยกันนะคะ หลายๆ Category นะคะทุกคนก็บอกว่าเราได้เจอคนเก่งเยอะมากนะคะฝ้ายเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ หลาย ๆ ท่านที่เข้ามาทักทายไว้เป็นกำลังใจให้เราจากสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่นะคะ แล้ววันนี้ต้องบอกว่า CEO Factory ของเราเนี่ยก็ได้คว้ารางวัลหนึ่งในไม่กี่รางวัลที่มีในวันนี้ด้วยนะคะ EP หน้านะคะ CEO Factory จะไปที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ